ปาด จุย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 
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้วันอังคารที่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาหากินครับ หากิน เลาะหลังบ้านนี่แหละ รอบดักปลา ไปเบิ้งแล้วกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มใหญ่ๆไหม มีแต้มสวยๆดักไว้ประมาณสิบกว่าหลังครับ ถึงแล้ว
คือบ่คือเนาะมือนี่นะ ดักปลาไหล มีแต้มบ่ล่ะนี่ เงียบเงียบนิ่งนิ่งฮะ เบิ่งน้ำกันครับ มันมีแต่งูป่ะ โอ้โหเต็มหนึ่ง งู ปลาไหลไม่เก็ต โอ้โห สีสวยครับเยอะจริงนะ โอ้โหหมานสุดๆ อืมเอาไว้นี่แหละเว้ย โอ้ย เป็นอย่างครับคิดว่าเห็นบ่ ปลาใหญ่บ่วะ แต่ว่าผมเห็นเต่าตัวหนึ่งนะ เต่าอู้ มีปลาใหญ่พร้อมครับ หรือปลาดุกใหญ่บ่วะ โอ้ใหญ่เป็นปลาดุกใหญ่เด้อ โอ้ย ไปลงไปเบิ่งครับ โอ้ยหลอบ โอ้ปลาเดี๋ยวว่าเด้อบัก แต้มใหญ่เบิ่งตัวนี้บ่ถือว่ะ โอ้ เงาสะท้อนนะครับเด้อ โอ้ยปลายังว่าตัวนี้วะ โอ้ยันเป็นปลาดุกใหญ่อยู่นี่ โอ้ เอาเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมนอีหลีว่ะ นั่นเป้า เป้า จุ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  โอ้ยนะ ปุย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 หมานสุดๆหมานสุดๆโอ้โหย หุย ไม้ใต้สะพาน บ่ถือตามา เกือบสิบมือนะบ่ถือปลาเนี่ย โอ้โห บ่มีปลาวะ โอ้ อือ คือบ่ละลังเนี่ย หมานบ่หมานเนาะ บ่ถือมันก็สิเศร้า ใส่ได้ล่ะคือ โอ้ บ่มีปลาแล้วนี่ ไม้เด็ดอยู่บ่ถือปลาวะ เป็นได้ไดน้อยเนาะ เอาปกไว้
ผ่านมา ห้าหกหลังก็ยังไม่มีแต้มครับ เจอแต่ปลาดุกใหญ่เนาะ ปลาดุกใหญ่ก็ปล่อยเหมือนเดิมครับ ได้บ่อส่วนตัว ไปเบื้องหลังต่อไปครับ ว่าจะมีแต้มใหญ่ไหม ถ้ามีก็หมัน ถ้าบ่มีก็หิว
ถึงแล้วครับ อุ้ย เห็นไหมครับ รอบกระดกครับ ใต้ต้นไม้ รอบกระดก รอบกระดกครับ รอบกระดก สงสัย มีแนวมาขาบเนาะเพราะว่ามีปลาที่มันตุย นึกว่าปลาใหญ่เว้ยแท้ๆ คิดว่ามีแนวมาขาบ พวกสี่ขา หนึ่งหลัง สองหลังสามหลังครับ เบิ่งแล้วบ่มีปลาจักตัว บ่หมานแท้ว่ามื้อนี้ เหลืออีกสองหลังครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายไปเบิ่งนำกันไป นี่ครับสองหลังสุดท้าย มีหยังละขยับ มีปลาติดอยู่บ่ คือขยับเมื่อกี้ ใส่มึงดิ โอ้ บ่มีปลาเนี่ย บ่มีปลา โอ้ เบื้องหลังนี่ครับ นิ่งๆแบบนี้บ่คือแหละนิ่งๆแบบนี้ โอ้ โอ้ บ่หมานจักตัวมื้อนี้ เออพลาดแล้วครับ
สรุปผลงานวันนี้ครับ ปลาดุกใหญ่ตัวเดียว แต่ก็ต้องปล่อยครับ โอหมานมือนี่ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย